สวัสดีครับ ผมเบิร์ตสหรัฐจาก SIAMBC นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีหาเหรียญที่เราอาจจะโอนเข้าไปใน Ledger เนี่ย แล้วเราหามันไม่เจอนะครับ ผมก็จะมาสอนกันว่าจะทำยังไงให้โทเค็นเหล่านั้นเนี่ยมันโชว์ขึ้นมาใน Ledger Live แต่ก็ต้องเรียนตามตรงก่อนว่าบางสกุลจริงๆ ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเหรียญนั้นมัน popular มากน้อยขนาดไหนนะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนมันมี สอง วิธีหลักๆ ก็คือ หนึ่งทำบน Ledger Live กับ สองทำบน MetaMask ซึ่งตัว MetaMask เนี่ยจะแก้ปัญหาได้มากกว่าในการใช้บน Ledger Live นะก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า ให้เรา เปิด Ledger Live ขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็ล็อกอินเข้า Ledger ครับ เปิด Ledger ขึ้นมา ปั๊บเนี่ยของผมพอดีเปิดแอป Ethereum ไปแล้ว ผมจะยกตัวอย่างเป็น Aave บน บี เอส ซี นะครับ Binance Smart Chain นะ ก็พอ อันนี้เสร็จเนี่ยเปิด อี วี อ่า Ethereum นะ พอดี Binance Smart Chain มันเป็นเชนพวก อี วี เอ็ม นะก็สามารถเปิดใช้แอป Ethereum ได้ เราก็มาที่ Portfolio นะ แล้วก็กด Add Account อ่าทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะ add ให้ดู ในการ add account ปกติเนี่ย มันจะ add ได้แค่ สอง บัญชีแรกนะ จริงๆ ได้แค่ หนึ่ง ด้วย ถ้าเกิดสมมติยังไม่มีโอนเงินเข้าไปเนี่ย มันจะโชว์อยู่แค่ หนึ่ง บัญชี เราต้องมีการใช้บัญชีนั้นก่อน มันถึงจะขึ้นมาบัญชีที่ สอง ซึ่งจะต่างจาก MetaMask ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นมากกว่า ตรงที่สมมติผมถ้าเราใครเคยใช้ MetaMask เนี่ยเปิดมามันจะมีเลือกบัญชีที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะ เราสามารถเลือกใช้บัญชีที่ ห้า เลยก็ได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้บัญชีที่ หนึ่ง ก่อนแบบนี้นะ หรือแม้กระทั่ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่างเงี้ยยังใช้ได้เลยนะ ก็อาจจะเป็นข้อแตกต่างของ Ledger Live กับ MetaMask นะครับ MetaMask จะยืดหยุ่นมากกว่า จะสามารถทำได้มากกว่า อันนี้ผมก็ add ไปเลยทีเดียว สอง อัน เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าทำไมผมถึง add ถึง สอง อันให้ดูกัน อ่ะ อันนี้วิธีหาโทเค็นปกติจะหาง่ายมาก ก็คือพอเรา add เข้าไปแล้วเนี่ย อย่างเช่น Binance Smart Chain ผมมีโทเค็นซึ่งเป็น Aave อยู่ก็สามารถกดดูได้เลย อยากจะโอนออกก็กดเข้าไป กดตรง Aave เมื่อกี้เลยนะ ถ้ากดตรง Binance Smart Chain มันจะมาที่เหรียญ Binance Smart Chain ตรงนี้นะ สังเกตว่าเราพูดถึงเหรียญอะไรกันอยู่ อ่า ถ้าเกิดสมมติอยากจะไปในฝั่งของโทเค็นก็กดตรงนี้แล้วกดตรงโทเค็นเลยนะครับ มันก็จะพูดถึงตรง Aave ตรงนี้นะ ถ้าเรากดโอนก็จะเป็นการโอน Aave ออกไปนะครับ อันเนี้ย อ่าคือเหรียญ chain ใหญ่นะมันก็เลยหาค่อนข้างง่าย ทีนี้ถ้าเป็นเหรียญเล็กแล้วบางทีเราอาจจะหาไม่เจอ เนี่ยให้อันดับหนึ่งเนี่ยลองกด synchronize ดูก่อน ก็คือให้มันเหมือนกับ refresh ใหม่นะว่าเผื่อว่ามันยังไม่ได้ refresh อ่าถ้ามันติ๊ก synchronize ปั๊บแล้วยังไม่ขึ้น โอเค เราไป step ที่ สอง ลองดู setting help แล้วก็ clear cache นะอันนี้พอกดปั๊บเนี่ยตัว Ledger Live มันจะ reset ใหม่ นะเราก็อ่าลองลองทำดู ถ้าเกิดยังไงไม่ขึ้นจริงๆ ให้เรากลับมาที่ ตรงนี้ใหม่ แล้วมาดูตรงด้านล่างของ Account มันจะมี Discover นะให้เราไปที่ Discover แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีให้เรา search คำว่า Zillion ให้ search คำว่า Zillion นะ อันนี้จะเป็น third party นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ของอ่า Ledger นะ เป็นของ external อ่า external application อีกที แล้วก็กดยอมรับว่าเรารับทราบว่ามันไม่ใช่ของ Ledger อ่า ทีเนี้ยมันก็จะเชื่อมอยู่กับตัว Ledger Live นั่นแหละ แล้วก็เลือกว่าเราจะจะใช้ asset อันไหน อย่างของผมก็ Binance Smart Chain ก็เลือกบัญชีนะ ก็อย่างผมกรณีนี้ก็บัญชีที่ หนึ่ง เสร็จปั๊บเนี่ยให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ ให้เลือก all network เพื่อที่มันจะได้สแกนหาทั้งหมดเลย ซึ่งถ้าเกิดเป็นเหรียญใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะโชว์ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญเล็กเนี่ยบางทีอาจจะไม่โชว์ ซึ่งก็จะมาเป็นข้อต่อไปว่าทำไมบางทีมันอาจจะไม่โชว์นะสำหรับบางบางคนที่เกิดเราใช้อยู่แค่บัญชีที่ หนึ่ง หรือบัญชีที่ที่สองเนี่ยอ่าเหรียญพวกนี้ถ้าไม่โชว์จริงๆอาจจะต้องข้ามไปที่ตรง MetaMask เลยนะครับ แต่สำหรับใครบางคนที่ใช้ตัว wallet เนี้ยมาเยอะแล้ว แล้วเรามีการใช้สมมุติอ่าอย่าง Ethereum อย่างเงี้ย chain Ethereum เลยนะครับ อาจจะมีบัญชีที่ หนึ่ง บัญชีที่ สอง บัญชีที่ สาม บัญชีที่ สี่ บัญชีที่ ห้า เลยเนี่ยแล้วมีการใช้งานทั้งหมด แล้วเรามีการโอนเงินอ่าอย่างสมมติกรณีของผมนะเป็น Aave เนี่ยเข้าไปในบัญชีที่ สาม ของ Ethereum นะเพราะถ้าใครหลาย ๆ คนทราบกันนะครับ ตัวเลขบัญชีของพวก อี วี เอ็ม เนี่ยพวกอ่า Ethereum Virtual Machine เนี่ยอย่างกรณีของ Binance Smart Chain กับ Ethereum เนี่ยเลขบัญชีจะเป็นเลขเดียวกันนะหลาย ๆ คนก็อาจจะแบบไม่ได้คิดมากอะไรก็อาจจะแบบอ่าอยู่ดีเอาเลขบัญชีที่ สาม ของ Ethereum เนี่ยอ่าเอามาใช้เลย โดยการโอน Aave ที่อยู่บน Binance Smart Chain เข้าเลขบัญชีนั้นเลย ซึ่งถามว่าเหรียญหายไปไหนไหมไม่ได้หายไปไหนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรผิดด้วยเหรียญยังอยู่ในตัวเครื่องอยู่ เพียงแต่เราแค่ต้องมาหากันเท่านั้นเองนะอ่าผมถึงได้ทำการ add สองบัญชีเมื่อกี้นี้ เพราะว่าในการที่เราจะเปิดใช้งานบัญชีที่ สาม ของ Binance Smart Chain เนี่ยผ่าน Ledger Live ผมจำเป็นที่จะต้อง activate หรือมีการใช้งานบัญชีที่ สอง ก่อนนะครับ ซึ่งมันจะแยกจากแยก chain กันนะสมมติ Ethereum เนี่ยอย่างที่บอกมีการใช้งานเลยตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีการใช้งานหมดเลย แต่อันนี้ผมพูดถึง Binance Smart Chain นะซึ่งเลขบัญชีเลขบัญชีที่ หนึ่ง กับบัญชีอ่าบัญชีที่ หนึ่ง ของ Ethereum กับบัญชีที่ หนึ่ง ของ Binance Smart Chain เนี่ยมันจะเป็นเลขเดียวกันนะครับสำหรับพวก อี วี เอ็ม อะไรพวกนี้บัญชีที่ สอง ก็จะเป็นเลขเดียวกัน บัญชีที่ สาม ก็จะเป็นเลขเดียวกันนะซึ่งลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะเอาบัญชีที่สาม Ethereum เนี่ยไปใช้กับอ่า exchange เลย เราให้โอนเข้า โดยที่ลืมคำนึงไปว่าเนี่ยอย่างกรณีเนี้ยเราข้ามบัญชีที่ สอง ของ Binance Smart Chain ไป มันกลายเป็นว่าเหรียญเนี่ยมันโอนเข้ามาอยู่ในบัญชีที่ สาม พอเหรียญเข้ามาอยู่ในบัญชีที่ สาม ปั๊บเนี่ยแล้วเรายังไม่มีการใช้งานบัญชีที่ สอง ของ Binance Smart Chain เนี่ยเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะผมจะไม่สามารถ add บัญชีที่ สาม ได้ จนกว่าจะมีการใช้เงิน ใช้งานบัญชีที่สอง เนี่ยต่อให้มัน synchronize แค่ไหนเนี่ยมันจะขึ้นมาแค่สองบัญชี วิธีแก้ง่ายๆเลยสำหรับใครที่อยากแก้แบบง่ายๆเลยไม่อยากไปใช้ MetaMask ก็โอน บี เอ็น บี เข้าไปในนี้สัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือในบัญชีที่สองเนี่ยกด receive แล้วก็เอาเลขบัญชีไป ให้ exchange แล้วโอน Binance Smart Chain เข้านะอย่าอย่าโอนเป็นแค่โทเค็นเอาเป็น Binance Smart Chain น่าจะน่าจะชัวร์กว่านะพอมีการโอนเข้าปั๊บเนี่ยเราจะสามารถเปิดบัญชีที่สองได้ แต่ในกรณีที่เราไม่อยากทำแบบนั้นล่ะเราจะทำอะไรได้บ้าง เนะ ก็ต้องไปใช้ MetaMask เพราะว่าอย่างที่บอก MetaMask มีความยืดหยุ่นกว่าเยอะเราสามารถข้ามไปใช้บัญชีที่สามได้โดยที่ไม่ต้องใช้หนึ่งหรือสองเลยนะก็ เดี๋ยวเรามาลองใช้ MetaMask กัน อันนี้อันดับแรกที่เราต้องทำคือปิด Ledger Live แล้วปิด แบบที่ว่ามันปิดแน่นอนนะครับอย่างนี้ก็คือไม่มีจุดอยู่ด้านล่างแล้วสำหรับคอม Mac เนอะก็ชัวร์ว่ามันปิดไปละ ถ้าเราไม่ปิดเนี่ยบางทีมันจะไปตีกับอ่า Ledger Live นะครับเวลาเราใช้ MetaMask เนี่ยจะใช้งานลำบาก สำหรับใครที่ยังไม่มี MetaMask นะอันดับแรกเราต้องไปโหลดก่อนเนอะนะ MetaMask เนี่ยใช้ได้เฉพาะ Google Chrome กับตัว Brave นะครับ browser ก็แนะนำให้ใช้ Google Chrome แล้วกันแล้วก็ search Chrome Extension Chrome Web Store Extension เนอะอันนี้เช็ค ยู อาร์ แอล ให้ดีแล้วก็ search ว่า MetaMask ปุ๊บ กด install พอ install เสร็จเนี่ยมันจะมีขั้นตอนให้จดคำสิบสองคำอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะ กดข้ามอันนั้นไปเลยก็ได้นะไม่ต้องจดหรือถ้ามันบอกให้จดจริงๆแล้วแล้วเราข้ามไม่เป็นหรือข้ามไม่ได้เนี่ยก็จดจดไปอ่าอาจจะจดใส่กระดาษหรืออะไรก็ได้แล้วก็แล้วก็ อ่ายืนยันคำนะว่าเราจดไปแล้ว ไอ้คำสิบสองคำนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้งาน MetaMask ของเราเพราะว่าเราจะใช้คู่กับ Ledger นะก็ซึ่งก็คือเราจะใช้ เลขกระเป๋าของ Ledger แล้วก็ใช้ seed ของ Ledger นะเพราะฉะนั้นตัว MetaMask เราจะไม่ได้ใช้งานเลยนะ ตัว seed ของ MetaMask อ่าพอเราลงเสร็จแล้วเนี่ย MetaMask จะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรง Jigsaw แล้วก็เปิดตรงนี้ ถ้าอยากให้มันขึ้นมาแบบผมเมื่อกี้นี้ก็กด pin เอาไว้นะ pin ตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาตลอดแบบนี้ให้เราเลือก อ่าเราก็กดตรงนี้ครับ เช็คว่า chain ที่เราจะใช้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ให้เรากด add สมมติเราใช้ Optimism ก็กด add Optimism Arbitrum ก็ add Arbitrum นะถ้าใคร ใช้ chain อื่นที่ไม่ได้มี อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เมื่อกี้นี้ตรง Binance Smart Chain ตรงเลือก chain นะให้เรากด add custom network ครับแล้วก็หาข้อมูลตรงนี้ของ chain เราอย่างอันเนี้ยผมยกตัวอย่างของ Bitkub Chain นะเราก็ไป search แหละ Bitkub Chain Custom Network อย่างนี้ นะอย่างอันนี้ก็สมมติพิมพ์ให้ดูเลย Bitkub Chain Custom Network แล้วมันก็จะขึ้นมาส่วนมากจะมีขึ้นนะเราก็ไปหาข้อมูลเนี่ยว่า ตรงเนี้ยเราจะเอาอะไรใส่บ้างอย่างเมื่อกี้นี้ก็จะมี Bitkub Chain เราก็ใส่เข้าไป Bitkub Chain อันนี้ มันอาจจะลำบากนิดนึงถ้าเกิดแบบนั้น อาจจะเปิดออกมาเป็นเป็น MetaMask ต่างหากเลย อ่ะแล้วก็มา expand view ตรงนี้เลย นะแล้วก็กดตรงนี้ครับ add custom network แบบนี้นะแล้วก็ค่อยๆก๊อปทีละอันเข้ามา อ่าอย่างนี้ก็ Bitkub Chain ยู อาร์ แอล อะไรก๊อปเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็อะไรอย่างอื่นก็ว่ากันไปก๊อปไปให้หมดนะแล้วก็กด add อันนั้นก็จะเป็นการ add chain นะบน MetaMask เดี๋ยวนี้ผม expand view ก่อน อ่าแล้วก็ อ่ามาต่อกันดีกว่า วิธีการเพิ่มกระเป๋า บน MetaMask นะครับ โดยการใช้ Ledger นะให้เราไปที่ตรงนี้ account หนึ่งเราไม่มีวงกลมวงเล็บข้างล่างอ่ะวงกลมเลยเนี่ยว่าเป็น Ledger หรือ Trezor ก็คือเป็นเลขบัญชีของ MetaMask นะครับ เลขบัญชีไหนที่ไม่มี Ledger หรือ Trezor ขึ้นแบบนั้นเนี่ย แล้วมีการแล้วคอมเราถูกแฮ็กเนี่ย MetaMask เราถูกแฮ็กไปเนี่ย ก็คือเงินในบัญชีนั้นจะหาย แต่ถ้าบัญชีไหนที่อยู่ใน Ledger แล้วต่อให้ MetaMask เราโดนแฮ็กแล้วเงินไม่หายเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันมันเป็นยังไงนะ ก่อนอื่นเราไปที่ ตรงเมื่อกี้นะเอาใหม่ตรงนี้ นะครับ กด add account or hardware wallet add hardware wallet อันนี้ของผมใช้ Ledger อยู่นะก็ Ledger แท้ อ๋อ ดับไปแล้ว อ่ะ Ledger อ่ะ เมื่อกี้นี้เราอ่ามี บัญชีที่หนึ่งบัญชีที่สองนะบัญชีที่สองที่เราไม่ได้ใช้งาน นะทีเนี้ยเงินผมอ่ะอยู่ในบัญชีที่สามซึ่ง Ledger Live ไม่สามารถหาได้นะกรณีเนี้ยผมก็จะเอา อ่ากดเลือกเปิดล็อก unlock นะบัญชีที่สามสำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่มั่นใจ หรือเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มั่นใจว่า บัญชีเราเป็นอะไรเนี่ยก็ง่ายๆ เราก็ไป ดูใน Exchange เราก็ได้ว่าเราโอนไปบัญชีไหนนะเราก็มาหาดูว่ามันตรงไหมไอ้สี่ตัวหลังเนี่ยตรงกับอันไหนบ้าง ถ้าไม่ตรงก็กดลองกด next ดู อาจจะอยู่เนี่ยต้นๆนั่นแหละไม่น่าจะไกลมากนะครับ ก็ลองหาดูนะแล้วตรงเนี้ย derivative part เนี่ยให้ leave อ่าทิ้งไว้เป็น Ledger Live นะครับ อันนี้กรณีของผมก็จะเลือกอันที่สามนะ กด unlock ปั๊บ ผมก็จะเจอเงินและเหรียญที่ผมโอนเข้ามา ทีเนี้ย อันเนี้ยผมเจอแค่ บี เอ็น บี ไอตัว Aave เนี่ยมันอยู่ในโทเค็นเนอะมันจะอยู่ในช่องโทเค็นซึ่ง มันค่อนข้างใหญ่ สามารถกด add ได้เลย import กดตรงนี้ปุ๊บ import ได้เลย ก็จบสำหรับ Aave นะครับ แต่ หลาย ๆ กรณีเนี่ยบางทีเราไปเล่นเหรียญเล็กเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นมาอัตโนมัติเนอะเราก็ต้องมาเพิ่มแบบ manual กัน วิธีเพิ่มแบบ manual นะผมก็จะมาสอนกัน ก็คืออันดับแรกเราต้องไปหาสิ่งที่เรียกว่า อันนี้เขาจะเรียกว่า contract address นะครับ ซึ่ง contract address เนี่ย เราจะสามารถ search ได้ง่ายๆเลย อย่างสมมติ Aave ที่ผมโอนมาเนอะก็กด search ใน Coin Market Cap นะไป coin market cap dot com กดค้นหา แล้วก็มาตรงนี้ครับ contract แล้วก็กดลงตรงนี้ แล้วเราก็หาดูว่า chain เราเนี่ยที่เราเล่นเนี่ย เหรียญ Aave chain B E P ยี่สิบเนี่ย มันเป็น contract address อะไร ตรงนี้เราสามารถกด copy แล้วเอามาใส่นี้ได้เลย token address นะ วิธีการเอาไปใส่ก็คือกด import token ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ custom แล้วก็มา paste ในนี้เลย แล้วมันก็จะหาข้อมูลแล้วเด้งขึ้นมา เสร็จปั๊บเราก็กด next มันก็จะโชว์ว่าเนี่ยใช่เหรียญนี้หรือเปล่า เรามีอยู่นะ ประมาณจำนวนเท่านี้ อ่าเราก็กด add token ก็จบนะ อันนี้จะเป็นวิธีการหาแบบเหรียญโดยการใช้ MetaMask โดยตรงเลยนะครับ กลับไปตรงเมื่อกี้นี้ ถ้าสมมุติเราจำเป็นจะต้องใช้ Ledger Live จริงๆ ในการโอนเหรียญออกเนี่ยก็อย่างที่บอกก็ต้องใช้การโอนเหรียญ บี เอ็น บี เนี่ยเข้าไปในนี้สักเหรียญหนึ่งนะเพื่อที่จะอ่าไม่ไม่ใช่เหรียญหนึ่งสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรียญอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเหมือนกับใช้งานมัน แล้วเราค่อยกด add account เพื่อสร้างบัญชีที่ สาม ได้นะนั่นก็จะเป็นวิธีแก้ไขที่น่าจะค่อนข้างง่ายมากที่สุดสำหรับหลายๆคนละที่ไม่อยากไปใช้ MetaMask อยากใช้ Ledger Live หรือแม้กระทั่งคนที่ใช้แต่มือถือ ก็ประมาณนี้ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องการหาเหรียญไม่เจอนะหลายๆครั้งก็ตกใจกันมากเลยทีเดียวนะก็อย่าเพิ่งตกใจกันไปนะครับ ลองดูวิธีเหล่านี้ดูก่อนตราบใดที่เรามี seed ยี่สิบสี่คำของเราอยู่ในจากเครื่องของเรารักษาไว้อย่างดี แล้วเราก็มั่นใจว่าไอ้ address ที่เราเอามาเนี่ยมาจาก Ledger เนี่ยก็ไม่ค่อยต้องกังวลนะครับ โดยเฉพาะพวก อี วี เอ็ม อย่างเงี้ยมันใช้ cross chain กันได้อยู่แล้ว มีอะไรก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ ไลน์ แอท SIAMBC หรือคอมเมนต์กันใต้วิดีโอนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำวิดีโอที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆดูต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ